กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวแออยู่ที่บ้านน้องธงพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็ได้มากับ ทีมงาน รุ่นอ้ายเพิ่นเนาะกับทางบ่าวลาวสตูดิโอแล้วก็ บ่าว จอน Channel พี่น้องเนาะก็ไป มาหาน้องธงพี่น้องเอ้ยมานำกัน3คนก็ได้พากันไปซื้อไอ้กับข้าวแล้วก็ มานั่งกินนำกันพี่น้องเนาะก็ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่า บ่าวแอซื้ออิหยังมาแหน่ปันทางอ้ายๆกินเนาะเลี้ยงทีมงานอ้ายเพิ่นมื้อนี้เนาะหานานๆทีแบบมาเจอกันพี่น้องเนาะแต่ก็สิมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศอยู่ไอ้เรือนชานของน้องธงที่ว่าเพิ่น ทาทรงทาสีแล้วพี่น้องเนาะเพราะบ่าวแอก็บ่ได้เข้ามาโดนโดนแล้วพี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่ว่าเรา เข้ามาถ่ายเพิ่นก็ตั้งแต่โดนแล้วก็บ่ได้มีการช่วยเหลือหยังแต่บ่าวแอก็มีแต่แบบผู้ใหญ่ใจบุญแบบสลายแบบเพิ่นก็ซื้อไอ้ มากับข้าวมาฝากของ น้องธงเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องนะก็เดี๋ยวไปสบายดีน้องธงโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ว่าแอก็อยู่ที่บริเวณเฮือนซานเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มาเห็นสีงามคักกันเลยพี่น้องนะสีเฮือนเพิ่น สีฟ้าครามเนาะพี่น้อง แต่ว่ากำแพงเพิ่นน่ะเห็นน้องเพิ่นว่าอั่นเขาสิทาสีขาวแล้วก็สิไปทาสี แบบเฮือนทับอีกทีหนึ่งพี่น้องเนาะจั่งสิได้งาม <coughs> งามนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเบิ่งทรงเฮือนกำแพงเพิ่นก็หรูแล้วพี่น้องเนาะหรูแรงเลย บ่แม่สิมีอยู่บ่แบบนี้นะ สิได้คือน้องธงอยู่บ่บ่ไซบุรีบ่พี่น้อง งามแรงอีหลีเนาะ กำแพง ทั้งบ่าวจอน Channel เพิ่นก็บ่าว ลาวสตูดิโอเพิ่น กำลังตั้งวงกินสิกินข้าวพี่น้องเนาะ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีตำบักหุ่ง
นี่ละตำหุ่งพี่น้อง
เป็นไก่ปิ้งปลาแล้วก็
โอ้ยคุ้นๆเด้สบายด
สวัสดี โดยพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากินข้าวห่วมผ้ากับบ่าวแอไซบุรีนะพี่น้องเด้อ
<laughs> โดย สบายดีบ่จอโดยสบายดีเช่นกันเนาะ
สบายดีเด้อ
โดย
คักๆๆมื้อนี้
ขนาด
มากินนำกันบัดนี้เด้อ
<laughs> กินข้าวนำกันบ่พี่น้องเนาะสบายดีน้องธงเนาะ
เลยสบายดี
สบายดีสบายดีโอ้หลายอย่างแท้เนี่ยนะ
มาเด้อพี่น้องเด้ อมาพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> โดย
มากินนำกันมากินนำกันแซ่บๆมานี่
ไปพี่น้องกินข้าวพร้อมกันเนาะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมานี่เด้อพี่น้องเด้อฝนก็มาอ้าวบาดนี่เนาะ ทันอยู่บ่เด้เนาะพี่น้อง
ไปเริ่มลงมือแต่มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เอาลงมือลงมือมาพี่น้อง
หลายอย่างเลยเนาะ
หลายๆอย่างเลยมื้อนี้ ชิมตำหุ่งมาเด้อบัดนี้เด้อ อ๋อดูคักๆ
ปิ้งปลา
มันเป็นน้ำแสงแดดบ่มี ใช่ป่ะ
โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พาไปกินข้าวบ่าย
<laughs> รอบบ่ายเนาะนานๆที่มาเจอกันนะน้อง
แม่นแม่นแม่น เป็นได้นางทงแซ่บบ่
โดย
แบบเช้านี่มันออกมาเกลือหมาเนาะ เห็นบ่ ปลาบอกเลย
อืม
ลุงทง
โดย
กับข้าวมื้อนี้ก็บ่าวแอเพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้อง
แม่นแหละ
ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ก็ต้อง ขอบใจมาเองหลายๆเนาะเขาเลี้ยงข้าวเนาะพี่น้อง
แซ่บหลายๆปลาเผาคักเลยนี่
อืม ข้าวละล่าเพิ่นก็กินบ่มาเจ้า
กินอยู่
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้กินตลอดแหละ
อืม
ให้มันอยู่อะไรมันก็บ่กิน
แม่นแหล้วหมาบางตัวถ้ามันได้กินอาหารมันก็ บ่อยากปานใดข้าว
แต่ก่อน
คือมาอยู่เรือนเรานี่บ่จานนี่บ่จานอาหารนี่บ่ได้กินนะ
ข้าว สังเกตมันต้องกินได้กินน้ำตก
ต้องน้ำปลาเลย
อยู่นำชายเพิ่นมีแต่กินนั่น อาหาร
อ๋อ
เพิ่นก็จนบ่อยากกินกับข้าวนะ
ตำบักหุ่งเรานี่ป๊าดโต
แดงคักเลยครับ
อืม คุมื้อนี้เฮ็ดหยังกับน้องธง เฮ็ดอันนั้นบ่
ตัดพืช
คือ ลูกเต้าตัวเองบ่ รับจ้าง
ขาย ตัดแล้วก็ขาย
โอ้ยโหเด้อ อยู่นี่ก็เจ้าอะ บ่ได้มาเนาะนี่เนาะ
เพิ่นก็เที่ยวมาอยู่ แต่ก่อนคือเพิ่นเที่ยวมาตลอดอะ
อืม
บัดนี้มื้อใดสั่งมาเฮ็ดอันนั้นนะ เฮ็ดมันว่าจะก่อกำแพงนี่บ่ไปจังได
ก็ ได้ยินคร่าวๆว่าเพิ่นสิ เอาตะนางนี่ออกแล้วก็ใส่กำแพงฝั่งนี้
ฝั่งนั้นบ่
เนาะ
ทีมงานจ้างบ่อยู่เหงาบ่
เหงาอยู่
เหงาแน่เนาะบ่มีหมู่เนาะ
ใหญ่
ต่อไปยังอยู่คนเดียวแล้วน้องธง
ก็ เอาเพิ่นเทื่อก็น้องมาอยู่เป็นหมู่
ที่เพิ่นมาอยู่เป็นหมู่แล้วเนาะมันจะบ่เหงา อยู่ผู้เดียวก็บ่คักแหล้ว
น้องธงมีอ้ายน้องจักคน
มีน้อง ประมาณห้าคนเนี่ย ห้าหรือหกคน
น้องคนน้องธงเป็นคนที่เท่าไหร่
อันนี้เป็นลูกกกหมู่เลย
อ๋อเป็นลูกกกหมู่เลย
เนาะ
อืม อายุจักปีแล้วตอนนี้
ประมาณ 19 20นี่แหละประมาณนั้น
อืม
มาร่วมกันใกล้ดิบ่
อืมอยู่เขาก็
คือบ่เห็นกินไก่กินหยังเลยหรือว่า กินประจำบ่เลยจังได
ก็เลยแบบมันนั่นเนาะ
โดย
คักแล้วกระตูกมันอยู่กินอาหาร
มันก็ได้กินมื้อนี้แหละบางมื้อ ก็ได้กินอยู่หัวอาหารบ่เสี่ยงซื้อมาให้นะหัวอาหารหมา
อืม
เบ็ดเกลือผา
อืม คือเห็นเพิ่นมาเกลือให้อยู่ เอาอาหารให้
เราก็ เอามาให้ว่านนี่แหละ
อืม
เอาเมื่อเดือนพุ่นก็ประมาณ 3-4 ถุงนี่แหละ
เจ้าก็บ่ย้ายอัน มันมาอยู่พุ่น ลูกมัน ลูกอัน
อันนี้เป็นหมาผู้เจ้าลิ้นเพิ่นเอาเมื่อก็บ่ได้ ก็ได้เที่ยวมาเกลือให้
เออ อืม คือหลายแท้ พอเห็นหลายๆอยู่กินนี่ฮะ หมาฮะ นี่อันนี้ก็มี
อันนี้มาอย่างนี้แล้วก็ติดอยู่ในนี้เลยติดนำอันนำสร้างเลย
อืม
สร้างเพิ่นมาแล้วก็ มันก็มาอยู่เลย
แต่กินหันกินนี่เนาะเลยติดเลย
จนออกลูกอยู่ในนี้
มีคนเอาหรือบ่ลูกมัน
มีน้องถือทองเอาตัวหนึ่งยังเหลือตัวหนึ่งก็ยังบ่รู้ว่าผู้เจ้าเพิ่นสิให้หรือบ่ แต่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นสิให้
งามบ่ลูกมันน่ะ
งามอยู่
เบิ่งแม่มันก็หน้าตาแบบ มันขนยุ่ยๆอะ
อืม
น่าจะงามอยู่ลูกมัน หมาแบบนี้เนี่ยเอาอยู่ในเฮือนเนาะ มันทำมาลงที่ดิน อาบน้ำให้มันก็คัก ก็หมาอยู่ฝั่งไทยเนาะ
น่าจะแม่นแล้วว่านี่ แบบเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบ่ได้ดูแลบ่มีเวลาดูแลมันบ่ ว่าแนวใด
มันเป็นหมาแบบนี้เนาะเหมือนเนาะ
น่ะ
คักแล้วได้กินไก่ ฝนตกเดือน12พี่น้องเอ้ย
ฝนตกทำบุญนี่แหละ แต่ก่อนก็มันก็เคยตกค่ำเนี่ย
บุญประทัดยังเนาะ
นะ
มันมักตกใส่แล้ว พอดีแหละดอกม่วงๆกับพอดีแหละจับ
ช่วงนั้นลิ้นคักเลยนะยามนี้แหละ ลิ้นมัดมือเลย ค่ำก็ยังลิ้น แจ้งก็ยังลิ้นอยู่หั่น ช่วงนั้น
นอนสบายเลยนะ อ๋อ แกขอบคุณว่าบ่
ลงมือเลย
ซื้อกับข้าวมาพากันลืมซื้อน้ำพี่น้อง
กินแล้วไปไผไปมัน
เป็นจังได๋บัดนี้เนาะ
แฟนเขาเฮ็ดนั่นแหละบัดนี้
เฮ็ดเข้าเลย
แย่งข่าวต้องเห็นอะไรเนาะ
อืม
ลืมรีดอกมั้ง อีกทงเอาเด้อ ไข่เอาเองเด้อ เดี๋ยวก็เจ้าก็ได้แล้วบ้านน้องใจใหม่ก่อนแล้ว ที่บ่โดนหรอก
โทรถามมันอยู่ โทรถามมันเขาน้องหลานแหละ
อะไรสิมาบ่กินฮอดได้บ่เนาะ เหงาเด้บ่เนาะ
เข้าแล้วต่อกับปุ้นต่อพี่น้อง
อืม ข้าวนี่ เนื้อเนี่ยเนาะข้าวเนาะ30นั่น
แม่น
มันอาจสิซื้อมาเพิ่มเด้
อ๋อจ้ะ
ซื้อเพิ่มกินบ่เบิด เหลือหลาย
พอดีเลยเอาไว้ให้น้องธงเลยข้าวเหนียวเนาะ
หน่อยเอาไว้กัน
ไว้อันให้อันนี่แหละเนี่ยสมุนเป่าเฮือนเนี่ยเนาะ
อืม
มันก็บ่ได้เมื่อเลยบ่อันนี้นะ มันอยู่นี่เลยบ่หมานะ
ก็ มันก็บ่ได้ไปไกลนะเพราะว่ามันห่วงลูกมันนี่
อืม
ไปป่าไกลมันก็
ไปบ่ได้ดอกหมามันมีลูกมันอยู่มันก็แพงลูกมันคือกัน ที่นี่มีฮอดหางกุดเข้ามา หมา
ขนาดผู้เจ้าอันเพิ่นมาก็ บ่ให้ใกล้ลูกปานใด ขนาดผู้เจ้าตัวเองก็ยังอันร้ายเลย
บ่ คือเราเบิ่งมันสิบ่ร้ายบ่ซะ
น่าจะบ่ร้ายดอกเบิ่งซื่อๆคันมันจับลูกมันบ่ได้
อืม จับแบบมันร้ายเนาะ
เนาะ
เขาละลากมันบ่กินได้บัด มันเลือกกินแต่อาหารนะ ตอนนี้น่ะ
ตอนนี้มันออกอยู่ในท่อพุ่นนั่นทางไม่เป็นท่อ
อืม
หม้องพื้นทางนั่นเด้
มันก็ง่ายมันเนาะ
พอดี ย้ายเอามาพี่แบบมันขวัดคุมอยู่ในนี่ มันก็คาบลูกของเขานี่
ว่ามันก็ อย่างนั้นนี่เอาลูกมันไป
มีตัวหนึ่งแบบ มันคลานไปเป็นเลยนะ แบบมันคลานไปเรื่อยๆ
อืม อืม เหมาะไปแล้วนะ แซ่บอยู่บ่ข้าวปุ้นน่ะ
พอกินอยู่ได้
บ่ได้ไปซื้ออยู่ห้างนั้น <coughs> สาขาเพิ่นประจำเนาะ
ให้มันเฒ่า
ห้างไม่เท่าบ่ <laughs>
<laughs>
ธรรมดา
เออเพิ่นบ่บอกเลยเนาะ
บ่บอกหา
เป็นว่าห้านนี้ห้านนี้เหรอ
เคยหยอกเพิ่นเด้
อืมลูกสาวเพิ่นงามบ่
ก็เข้า อยู่ประจำ ก็งามอยู่ ก็บ่ได้อยู่ได้งามอีหลีแหละ
โอ้ งามอีหลีเนาะ
<laughs> โดย
น้องเคยเอ้ยน้องธงเคยแซวบ่
ก็เคยหยอกอยู่หยอกแม่เฒ่าเพิ่นดอกคะแนนหยอกลูกสาวก็บ่กล้าไป
อืมหยอกแมวใช่ซะ
โดย
เขาทั้งแม่นะเนี่ยเนาะ
<laughs>
ลองถ้วยมือของมาจอน สิลองเบิ่งนี่ อืม
ค่อยๆเด้อพ่อพี่น้องเนาะน้ำกินก็บ่มี
บ่ไหว แม่นเลย
<laughs> น้ำกินก็อยู่ไกลซ้ำ
แค้นเด้ คักปานหยังอะ
อยู่แถวนี้บ่มีขายแล้วน้ำ
บ่มีห้าง
มีแต่หม้องพู้นแหล้วหม้องเราซื้อพู้นแหละ
มีบ่อนเราไปซื้อบ่
บ่มีห้างเนาะ
ซื้อกับข้าวพู้นแหละ
มันบ่ได้เค็มบ่น้ำมัน
นะธรรมดา
พอดีบ่
ไปกินอยู่ห้างหนึงเค็มเค็มเลยพ่อน้อง
อยากเว้าก็เว้าบ่ได้บ่
แม่น
<laughs>
ถ้วยละ10,000นี่เค็มเค็ม
ใครได้ซื้อมากินบัดนี้สามารถแบบติได้เนาะ ถ้าเพิ่นเบิ่ง ก็คือสิแบบเอาไปปรับปรุงหั้นนะ
ไอ้มะเฒ่านี่แซ่บเลยนะ
อืม
ข้อยเคยกินอยู่เทื่อหนึ่งร้านอันที่บ่าวธงเว้าหั้น
เขาก็แซ่บ
ร้านอัน
แซ่บอยู่วะ
ก็พอกินอยู่เดะ กินกับซุมบ่าวยาวเด้ บ่าวยาวเพิ่นพาไปกิน
อู้ฮ้อนคักเลยเนาะ
อืม
เพิ่นอันนั้นต้มไว้ตลอดว่าเนาะ
น้ำข้าวปุ้นเราเข้มข้น
โอ้ ใช้อันที่เราอันให้อันเรามามีฮอดน้ำตาลพู้น
เด้อยู่ในนี่
อืม
โอ้บักพริก
น้ำตาลกะปิก็มีนะ
แน่นอนเด้อฮะ แม้มีลูกโดดลูกโดดก็มี
หมกเผ็ดก็มีนะ
เบิ่งบ่เฮ็ดไปอั่นแกะนี่
อื้อฮือ เยี่ยมพี่น้อง กินกับปุ้นแข่งกันละบัด น้องธงก่อนหมู่นะน้องธงเนาะ
อุ้ยขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
ได้
สายเข้าไว้หน่อย โอ้ยกำลังกินข้าวอยู่
ได้น้ำปู
นี่น้ำกินเฮา
ลุงกองฮะ
<laughs> น้ำก็
เคยลองกินอยู่บ่น้องธง น้ำกอก
ยังบ่ได้กิน น่าจะกินได้อยู่ แต่ใส่แล้วนะ มันใส่แล้ว
ได้คนอยู่บ้านก็บางคนก็กินน้ำกอกนะ
อยู่ไร่นาเนาะ
อืม ขนาดน้ำห้วยน้ำห้องก็ยังกิน
อยู่บ้านแบบขุดสร้างมันยังแดงอยู่ยังกิน
อ๋อนี่มาเถิกเนาะ
มันอยู่ในเมืองสิงามกว่านี้เด้เนี่ย
ว่าที่มัน
<laughs> คนแดงเบิดเลย
เรื่องผลแม่ทันเนาะ
อยู่ในบัด ญี่ปุ่นก็ยังรถไกลไปไกลมา
อืม
แล้วมันก็ไปแม่มนั่นเด้
มีชื่อบ่เนี่ย
มีแต่ว่าบ่ฮู้ว่า พระเจ้าเพิ่นตั้งแบบใด
มีเอิ้นยุ้ยเนาะ <laughs> คนมันยุ้ยเอิ้นมันยุ้ย
อือ
นี่ก็ยุ้ยคือกันนี่ก็ยุ้ยคือกันนี่ก็ ชื่อยุ้ยคือกัน
เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้พอแล้วล่ะ ไปได้จ้ะเนาะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะข้อย
บ่มีน้ำ
เนาะ อิ่มแล้วบ่มีน้ำกินก็บ่คักปานนั้นเนาะ
เนาะบ่มีน้ำกินบ่เนี่ย เนาะ
เอาละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เราก็สิได้ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ชุมเราตลอดมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มีโอกาสพาบ่าวจอนมาหาน้องธงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยครั้งแรกของเพิ่นเนาะ
แม่น หาก็มาครั้งแรกพี่น้อง เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิปเนาะ
นี่ก็เลยมีโอกาสเลยมาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ
โดยเอาบ่าวแอเข้ามาโลด
ขออนุญาตครับเนาะ
เพิ่นไป ลมธุระเพิ่นเนาะพี่น้องเมื่อกี้นี้เนาะ ไปจ้ะก็ขอบคุณเบิดสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามเด้อก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้บ่าวแอร์ช้ยบุรีเด้อพี่น้องถ้าไผได้เบิ่งคลิปก็คือสิรู้อยู่ดอกว่า
โดยโดยโดย
เพิ่นเป็นไผเนาะ เนาะบ่าวแอ
โดยโดย
<laughs> โอเคจะไปแล้วเด้อสบายด
สบายดี
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีน้อง